กันนะคะ การพัฒนางานเขียนนะคะ การพัฒนางานเขียนแผนภาพโครงเรื่องเนี่ยนะคะ และแผนภาพความคิดเนี่ยทำให้เรารู้จักรวบรวมนะคะ จัดขอบเขตความรู้ นะคะ ความคิดอย่างเป็นระบบ สามารถกำหนดทิศทางของเรื่องที่จะเขียนได้ตรงตามจุดประสงค์ นะคะ ได้ความรู้ครบถ้วนนะ และเพื่อให้งานเขียนนั้นสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ควรปฏิบัติตามขั้นตอน ขอโทษค่ะ ตามขั้นตอนในการพัฒนางานเขียนดังต่อไปนี้ นะคะ การพัฒนางานเขียนนะคะ อันที่หนึ่ง นะคะ ขั้นตอนในการพัฒนางานก็คือ ยกร่างงานเขียนนะคะ โดยคำนึงถึงผู้อ่านนะ ควรใช้ภาษาที่เรียบง่ายและสามารถเชื่อมโยงกันได้ สอง การปรับปรุงงานเขียน ทบทวนเรื่องที่เขียนเพื่อเพิ่มความคิดให้สมบูรณ์และแก้ไขภาษาสำนวนโวหารนะคะ ให้ถูกต้องเหมาะสมกับวัยนะคะ ข้อที่สาม บรรณาธิการกิจนะคะ เป็นการนำงาน การเป็นการนำงานเขียนที่ปรับปรุงแล้วมาตรวจสอบแก้ไข นะคะ ในเรื่องของการเขียนสะกดคำ การใช้ภาษาและการเว้นวรรคตอนให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่สี่ การเขียนให้สมบูรณ์นะ ทำให้งานเขียนนั้นมีความสมบูรณ์ด้วยลายมือที่สวยงาม เป็นระเบียบหรือการจัดพิมพ์ที่ถูกต้องนะคะ มีการวาดภาพประกอบเหมาะสมและตรวจสอบอีกครั้งก่อนที่จะเผยแพร่ นักเรียนคะในงานเขียนอันเนี้ย นักเรียนสามารถเขียนเป็นนิทาน เขียนเป็นเรื่องสั้น เขียนเป็นนวนิยายนะคะ นักเรียนสามารถทำได้หมดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพบกันต่อไปในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ